สวัสดีจ้าเด็กๆ คลิปนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ด้วยกัน ที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย และเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยไปแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องความภาคภูมิใจในความเป็นไทยจ้า สำหรับคำว่าความภาคภูมิใจ นักเรียนนึกถึงนะคำว่าภาคภูมิใจก็คือมันคือความรู้สึกดีใจ มันคือความรู้สึกที่ อิ่มเอิบใจ ดีใจซึ่งมันอยู่ภายในจิตใจมันเป็นความรู้สึกที่อยู่ภายในจิตใจของเราเพราะฉะนั้นความภาคภูมิใจก็คืออะไรก็ตามที่มันคือสิ่งที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกดีรู้สึกอิ่มเอิบใจและดีใจ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่อยู่ภายในจิตใจ และคำว่าความภาคภูมิใจในความเป็นไทยนั้นก็คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจและมีความรู้สึกอิ่มเอิบใจในความเป็นไทย ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นที่ทำให้มีความรู้สึกว่านี่คือความภูมิใจในความเป็นไทย ฟังนะเด็กๆนะและในเนื้อหาที่เราจะเรียนด้วยกันนั่นก็คือแหล่งวัฒนธรรม และสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจในท้องถิ่น เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องแหล่งวัฒนธรรมกันก่อนนะสำหรับคำว่าแหล่งวัฒนธรรมนี้คุณครูจะให้ความหมายของคำว่าวัฒนธรรมกันก่อน ต้องเท้าความไปก่อนว่า คุณครูเคยสอนคำว่าวัฒนธรรมไปแล้วว่าหมายถึงอะไรแต่วันนี้จะมาทบทวนให้ฟังอีกรอบนึงวัฒนธรรมก็หมายถึงความเจริญงอกงามที่มีการสืบทอดต่อๆกันมาจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันมีการสืบต่อเนี่ยจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจและควรอนุรักษ์ไว้ด้วยนะแล้วคำว่าแหล่งวัฒนธรรมล่ะ มันหมายถึงอะไร นักเรียนฟังนะคำว่าแหล่งแหล่งก็หมายถึงสถานที่เพราะฉะนั้นคำว่าแหล่งวัฒนธรรมจึงหมายถึงสถานที่ที่แสดงถึงความเจริญงอกงามและแหล่งวัฒนธรรมที่เราจะเรียนในชั้นป.1 ของเรานี้นั่นก็จะมีเรื่องแหล่งวัฒนธรรมด้านศาสนาและแหล่งวัฒนธรรมทั่วไปในชุมชนนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูแหล่งวัฒนธรรมด้านศาสนากันก่อนนะสำหรับแหล่งวัฒนธรรมด้านศาสนานั่นก็คือศาสนสถานต่างๆศาสนสถานก็คือสถานที่ที่เอาไว้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานั่นเองนะซึ่งถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของศาสนิกชนด้วยคำว่าศาสนิกชนก็คือผู้ที่นับถือศาสนา และศาสนาที่เราได้เรียนไป มีศาสนาอะไรบ้างเด็กๆช่วยกันคิดสิ นั่นก็คือศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และก็ศาสนาอิสลาม เพราะฉะนั้น แหล่งวัฒนธรรมด้านศาสนา เราจะเรียน แหล่งวัฒนธรรมของศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และก็ศาสนาอิสลาม แล้วแหล่งวัฒนธรรมก็คือสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของแต่ละศาสนา มีอะไรบ้างนะ อยากรู้กันไหมเอ่ย ถ้าอยากรู้ตั้งใจเรียนนะเด็กๆนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูศาสนาพุทธกันก่อนสำหรับศาสนาพุทธขอทบทวนหน่อย ศาสนาพุทธเนี่ยใครคือศาสดาของศาสนาพุทธจ๊ะ ใครตอบได้บ้าง ถ้าตอบได้ตอบเลย ศาสดาของศาสนาพุทธก็คือพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะ ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ สถานที่ประกอบพิธีกรรมของศาสนาพุทธหรือที่เราเรียกว่าศาสนสถานของศาสนาพุทธก็คืออะไรเอ่ย ก็คือวัด เวลาเรามีกิจกรรมหรือเราจะไปทำบุญทุกอย่าง สังเกตดูเวลาเราไปทำบุญเราก็จะไปวัดใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราไปวัดการแต่งกายคุณครูขอพูดถึงเรื่องการแต่งกายด้วย เวลาเราไปเนี่ยไปวัดเนี่ยเราควรแต่งตัวแบบไหนจ้าเด็กๆ ต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย เราควรใส่กระโปรงที่มันเลยหัวเข่าไปไหม ไม่ควรนะ เสื้อสายเดี่ยวควรใส่ไปไหมเด็กๆ ไม่ควรใส่ ควรที่จะแต่งกายให้สุภาพ ไม่ใส่สั้นเกินไป ไม่นุ่งน้อยห่มน้อย ไปวัดนะ เวลาเราไปวัดเนี่ย เราต้องสำรวมกิริยามารยาท เราไม่ควรพูดคุยเสียงดัง ไม่เอะอะ ไม่ตะโกน ไม่โวยวาย ต้องสำรวมกิริยามารยาทของเราด้วย และในเมื่อไปทำบุญที่วัด เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่นั้นด้วยนะ ถ้าเขาบอกว่าให้ถอดรองเท้าก่อนขึ้นโบสถ์ นักเรียนต้องทำยังไงเอ่ย นักเรียนก็ต้องถอดรองเท้าด้วย ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูของศาสนาคริสต์กันบ้าง ศาสนาคริสต์เนี่ยสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์คืออะไรเอ่ย คือไม้กางเขนใช่ไหม ถ้าเราเห็นไม้กางเขนเราก็จะนึกถึงศาสนาคริสต์ แล้วใครรู้บ้างว่า ศาสดาของศาสนาคริสต์คือใครเอ่ย ศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซู และศาสนสถานของศาสนาคริสต์ก็คือโบสถ์คริสต์นั่นเอง โบสถ์คริสต์เนี่ยเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของศาสนาคริสต์ สังเกตง่ายๆเลย ใครที่นับถือศาสนาคริสต์ ในทุกๆวันอาทิตย์เขาไปทำอะไรจ๊ะ เขาจะมีกิจกรรมทำร่วมกันนะ เขาก็จะไปร้องเพลงใช่ไหม เข้าโบสถ์ เขาจะไปเข้าโบสถ์ทุกๆวันอาทิตย์ และถ้าเราจะสังเกตศาสนสถานของศาสนาคริสต์ เราสังเกตจากตรงไหนเอ่ย ก็ตรงโบสถ์เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ของไม้กางเขนติดอยู่ ต่อไปมาดูแหล่งวัฒนธรรมของศาสนาอิสลามกันบ้าง สำหรับศาสนาอิสลาม สถานที่ประกอบพิธีกรรมของศาสนาอิสลามที่ไหนนะ ใครรู้บ้าง นั่นก็คือมัสยิด เขาจะเรียกว่ามัสยิดนะ มัสยิดคือสถานที่ประกอบพิธีกรรมของศาสนาอิสลาม เอาละในเมื่อเรารู้จักแหล่งวัฒนธรรมของศาสนาต่างๆแล้ว เวลาเราเข้าไปศาสนสถาน เราต้องทำยังไงเอ่ย อย่างแรกก็คือ แต่งกายให้สุภาพเพื่อเป็นการให้เกียรติสถานที่ อย่างที่สองก็คือ ไม่ส่งเสียงดังโวกเวกโวยวาย ต้องเงียบ สำรวมกิริยามารยาท อย่างที่สามก็คือการปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่ เขาให้ปฏิบัติยังไงก็ปฏิบัติตามนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อเรื่องแหล่งวัฒนธรรมทั่วไปในชุมชนกันนะสำหรับแหล่งวัฒนธรรมทั่วไปในชุมชนนี้เด็กๆนะ เด็กๆรู้จักคำว่าโบราณสถานไหม รู้จักคำว่าพิพิธภัณฑ์ไหม เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟัง สำหรับแหล่งวัฒนธรรมทั่วไปในชุมชนเนี่ย ก็จะได้แก่โบราณสถาน พิพิธภัณฑ์ และสถานที่ต่างๆ ก็เช่นตลาดจ้ะ นักเรียนเคยได้ยินคำว่าโบราณสถานไหม โบราณสถานก็คือสถานที่เอาไว้สำหรับศึกษาเรื่องราวในอดีต เป็นสถานที่เก่าแก่ เอาไว้ให้คนรุ่นหลังเนี่ยไว้ศึกษา เป็นสถานที่ศึกษาเรื่องราวความเป็นมาในอดีต แล้วอะไรล่ะที่เขาเรียกว่าเป็นโบราณสถาน นักเรียนเคยไปพระนครศรีอยุธยาไหม ก็จะเห็นว่าที่มันเป็นซากปรักหักพังต่างๆ ก็อย่างเช่นพระปรางสามยอด อุทยานประวัติศาสตร์ ซึ่งได้รับยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็น มรดกโลกด้วย อย่างพิพิธภัณฑ์เนี่ย เด็กๆรู้จักกันไหมว่าพิพิธภัณฑ์คืออะไร พิพิธภัณฑ์คือสถานที่ที่เขาเอาไว้จัดแสดง เอาไว้ให้ศึกษาหาความรู้ ซึ่งเขามีจุดมุ่งหมายเนี่ย เอาไว้ให้ศึกษาเรื่องราวต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์แก่การศึกษา อย่างเช่น พิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงกระดูกไดโนเสาร์ พิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงเหรียญกระสาบ ถ้าอย่างใครเคยไปวัดพระแก้ว วัดพระแก้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ เขาก็จัดแสดงเนี่ย เป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย และนอกเหนือจากโบราณสถานพิพิธภัณฑ์แล้ว ก็ยังมีสถานที่อื่นๆ ก็อย่างเช่นตลาดนั้นสำหรับตลาดเนี่ยทำไมถึงเป็นแหล่งวัฒนธรรม เพราะตลาดคือเป็นสถานที่เอาไว้ทำไงเอ่ย เอาไว้แลกเปลี่ยนสินค้า เอาไว้ค้าขายใช่ไหม เราก็จะเห็นถึงวัฒนธรรมที่เขาแสดงออกมา วัฒนธรรมก็อย่างเช่น อาหาร สำหรับอาหารเนี่ย ถ้าเราไปตลาดเราก็จะเห็นเช่น อาหารจากทางภาคเหนือ ถ้าอาหารของทางภาคเหนือก็อย่างเช่นมีน้ำพริกอ่อง น้ำพริกหนุ่ม มีแคบหมู ไส้อั่ว ถ้าเป็นอาหารทางภาคใต้ล่ะ อาหารทางภาคใต้ก็อย่างเช่นคั่วกลิ้ง แกงไตปลา แล้วก็ถ้าเป็นอาหารทางภาคอีสาน ก็จะมีส้มตำบ้าง มีลาบอีสาน ถ้าเป็นของทางภาคกลาง ก็จะเป็นแกงต่างๆ เช่นแกงเผ็ด แกงเขียวหวาน ต้มยำกุ้ง อย่างนี้ นี่ก็คืออาหาร อาหารก็สามารถแสดงถึงวัฒนธรรม บางครั้งในตลาดก็จะมีการขายเสื้อผ้า อย่างเสื้อผ้า ก็อย่างเช่นถ้าเสื้อผ้าทางเหนือก็จะเป็นเสื้อหม้อห้อม ในการที่เราเยี่ยมชมแหล่งวัฒนธรรมต่างๆเนี่ย ถ้าเราไปแล้วเนี่ย เราควรที่จะปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่เขา ไม่ควรหยิบจับสิ่งของ เพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหาย สำหรับแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความเป็นมาในชุมชนของเรา ซึ่งมีความสำคัญต่อชุมชนนั้นๆ เอาไว้เพื่อสำหรับศึกษาหาความรู้ เมื่อเราเนี่ยไปเที่ยวหรือไปศึกษาในสถานที่นั้น เราก็ควรที่จะร่วมกันรักษาและอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อนะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย